เป็นยังไงคะเมื่อกี้
โล่งมากค่ะ
โล่งมากค่ะ
โดนดึงกระดูกดังควักเลยใช่ไหม
เหมือนตายแล้วเกิดใหม่
อื้อฟิน
คอหักคอให้แบบปลัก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 เลย
เออครูโชคมีเทคนิคพิเศษ
ยังยังไม่ดึงหูดึงหูก่อนอ่ะลองลองโอเค
ดึงหูดึงหู อ่ะ
สองอย่างความเจ็บปวด
อ่าดึงหูนะครับเดี๋ยวซ้อมอ่าลองก่อน กลับนี้ ดึงมันจะดังกล็อกเลย อ่าเห็นไหมดังแล้วเอากลับข้างครับ
ดังจริง
ขอเวลาทำใจ
เป็นไง หูเบาไม่ใช่เหรอ
หูเบา มันจะ
จับอย่างนี้นะครับเวลาถ้าเราจับด้วยมือเปล่า มันจะไม่แน่นมันลื่นไงเราข้างลองนิดนึง อ่าฟังเสียงนะครับมันจะโป๊ะเลย นะเห็นไหม
อือหือ
โป๊ะแล้วก็วาบขึ้นไปเลยหูตาย
คราวนี้เบากว่าเดิมอีก
นะ
หูเบากว่าเดิม
ไม่น่าทำให้เลยเวลาผัวบ่นผัวอะไรมันจะไม่ได้ยินไง
ไม่มีไม่มีผัว
ๆเป็นไงคะเป็นไงคะ
เป็นไง ก็ดึงหูแล้วเป็นไง
โล่งค่ะ
อ่ะก๊อกก๊อกเลย
เบากว่าเดิมอีกค่ะ
อืมหูเบากว่าเดิม
หูเบาอยู่แล้วเบากว่าเดิม
<laughs>